สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็วๆ
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อกินเส้น
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เตี๋ยวเนื้อ โอ้โหอ่ะเร็วๆเข้าแน่หิวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ มันร้อนนะ
บ่มีวิวดีกินดอกพี่น้อง กินแล้วก็
โอ้โอ้
โดดขึ้นเตียงนอนเลย ข้างนอกก็บอกไปเด้ ยามนี่ยุงมันเยอะ
ยุงตัวใหญ่
ยุงโตทอนกกระปีด
เว้ย
บ่เวอร์เลย
ซ้ำแมงวันเขียวซื่อ
แลนซักจึกซักจึกมันเป็นธรรมดาเลยบินมาพร้อมแทงเลย <laughs> บินมาแทงจึกแทงจึก วิบจู ยุงตัวใหญ่
เอาลืมกินลืมสั่งเย็นตาโฟ โอ้ยแกจะเฝ้าไรเว้ย
แม่
จ้า
เนาะ
หืม
เนาะ ขึ้นแล้ว
เบ๊ะเบ๊ะ ขึ้นแล้วเออขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วอ่ะ
จ้าแต่จะเป็นเหล้าหรือจะเป็นอะไร อืม จ้า
เนี่ย
อ่าแพตเต้
กินดีๆ มืออื่นมันก็เล่นอีกหนังเรื่องนี้ กินก่อน
เขาหลอกให้ตัวน้องให้กินเขาแต่เขายัง
มาจากเด็กหน่อยมาจากผู้ใหญ่
กินไปค่ะกันไปแล้วพี่น้อง
แม่
จ้า
ขึ้นแล้ว
จ้า
ขึ้นแล
ขึ้นแล้ว
อ๋อมันขึ้นไปเอาผึ้งให้หมี
เบิดผู้หนึ่งไงนี่ยังผู้หนึ่ง
จ้าขึ้นให้หมี
โห
ตกอ่า ให้บอกตัวเองนั่งวิวบดีเองล่ะ
อืม
เป็นอาหารหลังใช้ทีวี กินดีๆกินไปเลย เส้นอื่นพ่องเต็มถ้วยแล้ว ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บอร่อยดี ได้เยอะอยู่ <laughs> เอาไว้ มันอืดเต็มถ้วยได้เยอะอยู่ <laughs> เอาไปให้ไอ้หนูแล้วว่าไอ้หนูไม่มา
แม่ แม่
จ้า
เจ๋อ
จ้า แม่ถามว่าเพชรตีกินหรือเปล่าอันพักในถ้วยนี่นะ
กิน
ซิมเบิ่งเนื้อหน่อยเด้อ อืม ข้าเขียวดีอยู่ด้วยล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เนื้อน้ำตก
นับตับปอก แซ่บอยู่วะ แซ่บ
อืม
อืมแซ่บ
นะ
บ่แซ่บแพ้กี้อ่ะ
แซ่บ
แซ่บ อยากเขากินยังแซ่บอย่างเดียว เฮนเฮน
ให้ว่าบ่แซ่บ จืดอึกลึง
วุ้นเส้นเท่ากับมีไปลวกอะไรแหละ
เออ น้ำซุปเป็นย่างตั้งถ้วยหนึ่งถุงหนึ่ง อิ่มหรือยัง
น้ำอ่ะ
กินอะไร
น้ำอ่ะ
ขนมค่อยกินทีหลัง ต้องเดาเอา พม่าว่า เฮ้ย มานี่ลูกมึงอยากได้อะไร มึงมึงมาแปลสิ อยากได้อัน ตุ๊กตาหมีนะ ก็เลยต้องลงลงเลงลงกระเลง มึงมาเปซิพม่าว่า ลูกมึงอยากได้อะไรเนี่ย
มีพม่าได้
ไม่ขี่จักรยานส้นอัน อีหยังอันน่วมเขาพะอันที่นอนนั่น ขี่ส้นเลยพม่าพาเฮ็ดมันก็เฮ็ดแบบพม่า มีแต่แผล เมื่อวานซักไล่มือนี้มื้อเช้านี้อาบน้ำ แป้งคัดขี้ไข่นั่นแหละถู เจ็บนะเจ็บนะเราอะ เจ็บนะ นี่ถ้าเขียนอีกอะจะถูอีก
แซ่บปะ
มันเจ็บอ่ะจังหวะ
เจ็บไหม ถูไหม อืม สูบแห้งไร
ขึ้นหูดังสูบครับ โอ้เผ็ดแหละ
อ๋อพริกเราเผ็ดเด้อ ของเราบ่ต้องปรุงมากเนาะ
อืม
อร่อยดี มาเด้อจ้าห้าสิบบาทบ่แพงดอก เนี่ยจงไว้มันอืดเต็มถ้วยพอดี เคี้ยวหรือเปล่า
เที่ยวตาว่ะ ที่เหรอ
อ๋อมันอีกเจียวอย่างเงี้ยอืมเจียวมันเบา
มาว่ะ
อืม กิน กินอิ่มแล้วก็นอน ต้องเฮ็ดหยังดอก
กินอย่างเดียว
กินนอน กินนอนอยู่นี่แหละ มีบ่มีก็จกตากันกินอยู่นี่แหละ
ยำยำได้เสร็จเนี่ย ง้อบักคอส่ง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะจะมาหาเสียหญ้า
แม่แม่
จ้า
มาม่า
จากพนักงานเงินเดือนเดือนละหมื่นใจบ้านโตมาเป็น อันเพชรฆาตนักฆ่า ไปหาซับหญ้า ซับหัวหญ้าทางใดแล้ว คนเฮาเนาะ บ่แน่บ่นอนชีวิต
ต้องนอนนำคุณยาย
งานบ่มีเงินบอกเก็บค่ะ
อืม ใครคือคือว่าแม่คือ เป็นโควิดเนาะ
บ่คือโควิดก็คิดใจสองคนไง
อดเอากินข้าวกับต้มมาม่าก่อน จะ
ตัวเองเป็นเสาหลัก เพราะมันมีคนไหนเป็นเสาหลักให้ผู้เจ้าของ ก็ได้คิดต่อ
เอ้า ตีทำไม
ทำตัวเองมาหาก็บ่ได้กิน
เฮ้ย จะบอกให้
ย่ำ พ่อแม่บอกดันทุลังจังซี้
อิ่มหรือยัง หอมเดี๋ยวค่อยกินมากินข้าวก่อน เผ็ดบ่
แค่
<laughs> อร่อยไหม
โอย โอย
อร่อยแซ่บบ่
แค่
มันกินไม่ได้มันแข็ง
ให้มันถือซิมันก็อยากได้กรอบๆเนาะหมูกันครอบแคบครอบแคบอยู่
เอา
ค่ะ
ครับ
คาบอะไรแหละค่ะ
อยากเป็นผู้ชาย
เป็นผู้หญิงคาบคาบอยู่ แม่นเป็ดเด้คาบคาบ
กินหมดหรือเปล่าแคตตี้นะ
บ่เบิดอืดเพราะแห้ง หักแสดงกันดักซื่อๆดอก
เอา
เบิดให้เตะเอา เตะล่วงหน้าเลยอ่ะให้เตะล่วงหน้าเลยอ่ะ
กินทั้งหมดเดียวแคตตี้ เด็กเจ๊คนเฒ่า ขันขันโยมถามเตะแม่กะจิว่าเอ้าก็แม่บอกว่าให้เตะ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวไม่หมดกินก๋วยเตี๋ยวหมด
ขนาดกูสองกูยังกินมาหมดอยู่นี่
ไม่ได้ลงไปเถียงท่านย่มผมว่าเตะแม่
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
ดอกตีมันแค่คิดก็บาปแล้ว
เอาไหมเนี่ยกินไหม ไม่เอาแล้ว
จริง
ทำไมอ่ะ
จริง แล้วไม่ใช่
จังหวะอย่าง
แค่คิดกับบาปแล้วมันก็เลยบาปอืม
อืม
โอ้
โควิด
เสื้อพังพ่อแม่
เอา กินดีๆเปื้อน เปื้อนไหม
เพื่อน
อร่อยไหม
อร่อย
ทำยังไงอร่อย
อร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อย
รวย ทำดีๆอร่อยทำยังไง
แซ่บ
อร่อย
รวย
แซ่บนะ
มามา
นั่น อร่อย
ไม่อร่อยอ่ะ น้ำอ่ะ
น้ำด้วย
กินน้ำไม่มีการใส่แก้วพี่น้องเอ้ยโยกขวดเลย
เอาอีกไหม
โอ้ยแซ่บ มาพริก ใส่นิดเดียวเผ็ด
ไม่บ่ต้องห่วงพริกแล้วเผ็ดเป็นยังวะ
มาพริกอีตาอันนี้นะ
แล้วบ่ได้ขี้ทีเด้หักพริกแล้วเผ็ด
เผ็ด
หรือว่าขี้ทีก็บ่รู้แล้วเราว่าหวานจะจ่อยพุ่นเด้อ
ขี้ที่พริกเผ็ด กันคนบ่ขี้ที่มันพริกบ่เผ็ด
รู้แล้วเราว่าหวานจะจ่อยเด้อ
มาเด้อพี่น้อง วันนี้กินเส้นจะได้ไม่เส้นไหม
อะไรบ่กินบ่เนื้อนะ
เอากินอยู่
กินทีหลัง
บ่
อืม
กินเส้นให้หมดก่อนนะอันดับแรกนะ เนื้อมันเหนียวมากเลยเพตตี้
เรียกว่าหนำเจ็ดเจ็ดกลืนไปเลย
เนี่ย
นั่นแหละ จะมันจะติดคอเอา
ยำแจ๊ะๆขึ้นมาละ
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
มาเด้อนูเดิล
เพชร
เสียงหวาน
Finish Leo mit you. Oh, very good. Noodle.
อืม
Good.
เดิน
I will cheese bro. Finish Leo for today.
อะไร เอามาให้ซีมเบิ่งในหน้าไว้น่ะ
อ่ะ
Can give me one glass?
You like red wine?
เออ
อ๋อกินดี
<laughs> เอามา
ๆ
not too not too much นะ
I must look of a nice glass.
จะกินไวน์
กินเดือนนึงผมขออืมจริงๆ
มันเป็นหยังอยากกระเปิดกินเลยแล้ว
เอาก็รับเปิดมันเลย
เอายกทำไมคะอืม กันนั่นแหละก็อยากกระเปิดกินเลยแล้ว บุ้ยทำเป็นกินบอกกินไวน์เขาก็จิบไวน์ผุนอยู่ตึกอันใบยกตึกดูใบผุนอันนี้จิบไวน์ในห้องนอน
เอาก็จะเป็นอย่างเนาะ
อ๋อ
สิแตกก๋วยเตี๋ยวกับจิ๊บไว้ได้บ่ต้องแค่
คืออยู่บ่
อ้าว คือบ่คือก็เอาช่างแล้วกินละแม่
เราจะมัก คืออยู่บ่เถ่างัว
สาว
กินก๋วยเตี๋ยวนี่มันต้องเหมาะกับ
สิไปทำไมใบยกโควิด
วิสกี้ขาว
ไม่เอา
สิจิ้มไว้กับ ข้าวเตี๋ยวเอาเร็ว
กินไว้กับข้าวเตี๋ยวเลยพี่น้องนะ
ๆอีเลฟเว่น
อื้อหือ
โซมัด
อื้อหือทุมัด
No?
โอ้ยได้สิกินเหลือ
บึงแก้ว
โรสโรสโรส
Happy birthday!
เออ
Happy birthday.
อืม
Happy birthday to me. Thank you.
แพลวซิมดูอ่าแพลวเลยป้าป้าสิเอ้ยป้าป้าลูก
ป้า
อืมเอา
Huh? No.
แซ่บบ่
No good. Ah,
แซ่บบ่
no good. No.
เป็นลม
<laughs>
แซ่บ
Hey, what do you do? Huh? Mama? Huh?
อ๋อ
Bear mama.
อืม
เอ้ย
ฮ่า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 
เฮาสิบอกให้ว่า กินไวน์เลยมันขี้เหี้ยเจ้าเป็นบ้าบ่มันขี้เหี้ยเฮากินแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวก็ไหว้พี่พีชไผ่มีให้กิน
เขาเคยกินบ่แม่นน้ำโคกได้นี่ไหว้ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โม อีกบ่
กินกินเยอะ
อ่ะมันจะเป็นหยังไฮโซ
อืม
อืม
สุด
บ่จักแอลกอฮอล์ลิซึมอีกล่ะ
มันอันสดสวยๆอยู่
เขาก็ให้กินนิดหน่อย มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวก็บายมันสิตกแตก เอาไปเสื่องก่อน
โอ้ยไปฝุ่นแห้งสูงยับเข้าไปเลย ฝุ่นไปแล้วอีแม่
ไปแล้วโอ้ตายโหงแล้วเออเออเออไม่ได้เอ้ยเอ้ย
โยกของมันเบิดไหมเจ้า
บนนะ
อืม
รู้น้ำด้วยอ่ะ
ต้องกินน้ำด้วย
กินน้ำด้วยเอาเนี่ยน้ำเอาเนี่ยเอาลงมากินน้ำอ่ะ ลงมาโอเตะปาก
<laughs> นั่นแหละเห็นเขาเลย
มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวกับ น้ำโคก
อืมครับโคก
คลิปนี้ก็ไว้สำเนียงก็ได้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแห้งลำรวยลำรวยเด้อจ้าคลิปนี้ก็ไปก็ละจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทำสวยๆเนี่ยผู้สาว